อ่านได้ไปตำบักกอจุ๊จ้ะ
Okay.
อืม
Mm.
แซ่บแล้วปะปะโอ้ย
Little lime. This is more of the taste than
อ่ะเด้อ
mm.
ทีนึง
Så.
มากลางๆดูโอ้ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวหามหน่อย
ผู้บ่าวผู้บ่าวฝรั่ง
ฮัลโหลผู้บ่าวฝรั่งสั่งมาดังโด่งแท้ <laughs> ไอ้นี่พูดเลยแหละตำส้มตำใส่หัวหอม ไปซื้อบักกอมาสองหน่วย seven hundred บาทใช่ไหมไอศกรีมเออเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง
Oh.
เดี๋ยวอันนี้สิลงคลิปมื้อนี้ก่อนเด้ออันแต่ว่าคลิปไปในตลาดเดี๋ยวไม่หนูนะลงเบิ่งให้เบิ่งมื้ออื่น แต่มื้อนี้อยากเอาอันตำบักกอให้ป้าป้านานาได้เบิ่งไปนั้นย่านป้าป้านานาลืมซื้อกาแฟไปกินสันดอกว่าแม่นหยังดอกค่ะ มาคำใหญ่ตายแก่กันเถอะอืม
More sauce.
อืม
More ปลาร้าไหม
ฮึ
Okay.
มากับ
So.
ดูกินดู
Och chili.
ไม่เผ็ด
What chili?
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดกิน
Mm.
แสบผักแสบเนี่ย
Ja.
อ่ะอีกคำดูอืมพี่น้องกวดกวดปะกวดมันสิตายนั่นตำบักกอนี่แหละนั่งเป็นกำลังใจให้อันคนไปซื้อบักกอเลยเด้อค่ะ นั่งรถประมาณชั่วโมงกว่าอีพออีแม่ข่อยซื้อบักกอ <laughs> อืมอืมแซ่บอืม
แซ่บ
กินข้าวกันค่ะ